ค่ะ สวัสดีค่ะ พรารายจันทรนะคะ ปริญญาตรีสาธารณสุขศาสตร์ มหาลัยราชภัฏนครปฐม สวัสดีค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออนุญาต ขอบคุณผู้เปิดโอกาสและโค้ชผู้สอนงานนะคะ โค้ชปอ โค้ชใหม่ธรรมศักดิ์เผือกถี โค้ชอาย โค้ชเต้ อารามชอเจริญพันธ์ค่ะ ตอนนี้นะคะ อุ้มดำรงตำแหน่งใน เอ่อ Legacy นะคะ ตำแหน่ง Ruby Director คิว หนึ่ง นะคะ เมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เขาบอกว่าอย่าอ้างว่าชีวิตที่พอเพียง ทั้งๆที่จริงในแต่ละเดือนไม่เคยเพียงพอ ที่พูดมาแบบนี้เพราะส่วนตัวอุ้มต้องยอมรับก่อนหน้านี้ชีวิตอุ้มเนี่ยอยู่แบบพอเพียงมาก อันนี้เราขออนุญาตเล่าโปรไฟล์ก่อนเผื่อบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังหรืออาจจะไม่รู้ว่าพื้นเพอุ้มเป็นคนที่ไหน แต่ฟังจากสำเนียงแล้วเออคงจะเป็นสุพรรณนะนะ แต่ว่าส่วนตัวอุ้มเนี่ยค่ะปักหลักอยู่ที่อำเภอหนองปลือนะคะ ถ้าดูในแผนที่ตอนนี้ที่อุ้มเอามาให้ดูอะค่ะ อุ้มจะอยู่เขตสามจังหวัดชายแดนภาคตะวันตกนะคะ ไม่ใช่ภาคใต้ มีอุทัยสุพรรณแล้วก็หนองปลือ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเห็นสีเขียวๆจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ภูเขาราบสูง อุ้มอยู่แวดล้อมกับกะเหรี่ยงพม่าเย้า มงเย้าอีก็ต้องยอมรับว่าเราก็เกือบจะเป็นกะเหรี่ยงไปกับเขาแล้ว พม่าด้วยนะคะ คือที่บอกว่าเนี่ยคือมันห่างไกลความเจริญมาก บ้านอุ้มเนี่ยไม่ได้มีไฟฟ้าใช้ ส่วนตัวที่มาเดี๋ยวอุ้มจะเล่านะว่าทำไมอุ้มถึงมาอยู่ที่นครปฐม ถ้าเพื่อนๆเห็นในรูปจะเห็นว่าบ้านนั่นคือบ้าน นั่นคือพ่อ แล้วหน้าบ้านก็คือแม่น้ำ คือชีวิตเนี่ยหาปลาปลูกข้าวไร่กินเอง เก็บผักเก็บหญ้ากิน ครอบครัวอุ้มเป็นครอบครัวใหญ่ มีชีวิตแบบเนี้ยสบายมากเลย อากาศโคตรดี ไม่ต้องดิ้นรนอะไรอีกแล้ว แทบจะไม่ต้องใช้เงิน ถ้าเห็นเตารีดไม่รู้ทันกันเปล่าพอดีอยากเอามาโชว์ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยใช้เตารีด เตาถ่าน เคยได้ไหมคะ เอาเตารีด เอาไฟก่อไฟให้มันแดงๆ แล้วก็เอามาใส่เตาถ่าน เสร็จแล้วก็รีดบนใบตอง แล้วก็ไปรีดเสื้อผ้า ถ้าวันไหนออกงานดีๆก็จะใช้เครื่องเนี้ย อยู่แบบเนี้ยมาตลอดจนมันมีจุดเหตุการณ์ประมาณ สองถึงสาม เหตุการณ์ที่ทำให้เราอ่ะคิดกับชีวิตว่า มันต้องมีเงิน ถ้าไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ ต่อให้คุณพอเพียงเท่าไหร่คุณต้องมีเงิน อุ้มเนี่ยพื้นเพทำไร่ บ้านไม่ไม่ได้สนับสนุนให้ต้องออกมาทำหรือมาเรียนหนังสือสูงๆนะ ชีวิตเนี่ยคือทำไร่ แล้วก็มีผัว แล้วก็มีลูก แล้วก็ทำไร่บอกถ้าต้นทุนเราน้อยสิ่งต้องทำเพิ่มคือวิ่งเข้าหาโอกาส อุ้มที่อุ้มคิดตอนอย่างเนี้ยก็เพราะว่าตอนนั้นน่ะพ่ออุ้มเนี่ยเข้าโรงพยาบาล อุ้มมองกับตัวเองว่าคือบ้านต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขา พ่อเนี่ยทำงานหนักเข้าโรงพยาบาลวุบในห้องน้ำไปตรวจเจอความดันเบาหวานไขมัน นอนโรงพยาบาลตั้งแปดวันไอ้เราก็โถแปดวัน ตอนนั้นเงินติดบ้านเนี่ยไม่มีเลยนะ บ้านเนี่ยอยู่เขตจังหวัดกาญ แต่ตอนนั้นพ่อที่พ่อล้มน่ะมันเป็นอยู่ช่วงหน้าฝน บ้านอยู่กับตัวเมืองเขตกาญเหมือนกันก็ว่า แต่ว่าเวลาขับรถเนี่ยต้องไปที่เขตจังหวัดอุทัย เดินทางลำบากไม่มีรถ เงินทางบ้านมีอยู่เจ็ดพัน แต่ค่าใช้จ่ายไปหมดไปหมื่นกว่าบาท หมดไปกับค่ารถ เหตุการณ์เนี้ยจำได้ ถามกลับถ้า พี่ๆน้องๆเป็นแบบนี้จะรู้สึกยังไง เราก็คงไม่อยากจะให้เกิดอีกเนาะถ้าเกิดอีกรอบหนึ่งตายแน่เลย <laughs> ทำยังไงดีวะก็เลยตอนนั้นก็คิดว่าเรายังเราก็มองว่าเรายังเป็นเด็กแต่เราทำอะไรไม่ได้แต่รู้ว่าโอ้โหแม่พ่อหนูว่าไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกเขาไม่ได้เป็นไรแต่เราเห็นว่ามันถ้าถ้าเขาเสียชีวิตขึ้นมานี่แย่เลยนะ อุ้มเนี่ยเรียนโรงเรียนประจำ โรงเรียนกินนอนอยู่ที่โรงเรียนประชามงคล กาญจนบุรีนะคะโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่เพื่อท่านใดคิดเอ่อเคยมีเพื่อนอยู่เมืองกาญหรือเคยหรือเป็นคนเมืองกาญจะรู้จักโรงเรียนนี้เพราะโรงเรียนเป็นโรงเรียนดังโรงเรียนของพระเทพ โรงเรียนนี้จะปลูกฝังให้เด็กที่เนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนรัก แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะมีความอดทนแล้วอุ้มอยู่กับเพื่อนที่เป็นกะเหรี่ยงต้องยอมว่าเขานิสัยดีมากปัจจุบันเพื่อนๆเหล่านี้ก็เป็นแพทย์เป็นอาสาเป็นอะไรที่พอสวกันแต่อุ้มก็มองเห็นแล้วว่าถ้าอุ้มยังอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในหุบเขาแบบเนี้ยเพื่อนๆเห็นภาพนะมันอยู่กลางหุบเขาเลยนะโรงเรียนเนี้ย อ่าความเจริญมันห่างไกลถ้าเราจะต้องมาเรียน หรือจะต้องอยู่อย่างเงี้ยอุ้มมองว่าอุ้มออกวิ่งหาโอกาสดีกว่าก็เลยมองหาโอกาสที่จะไปเรียนที่นครปฐมตอนนั้นที่เลือกเรียนไว้ก็เพราะว่าอยากจะจบออกมาแล้วดูแลพ่อแม่คณะที่อุ้มเลือกเรียนคือสาธารณสุขศาสตร์ตอนนั้นขอพ่อกับแม่ว่าหนูขอไปเรียนอุ้มมีพี่น้องสามคนทำไร่หมดเลยพี่สาวก็ทำไร่น้องชายก็ทำไร่อุ้มเนี่ยเป็นลูกคนกลางที่ขอเรียนต่อ และขอเวลาถ้ารีบเรียนจบจะรีบกลับมาช่วยเหลือที่บ้านเพราะที่นั่นก็คือทำไร่กันนะเนาะ ตอนนั้นเข้าไปเรียนเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินเรากู้เงินเรียนกยศ ก็คือค่าเราเรียนทุกอย่างแต่ค่ากินค่าหอค่าหนังสือค่าอะไรนะ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรแรกที่ว่าค่าแต่งตัวของเรามันไม่มีเงินพ่อพ่อส่งให้ไม่ได้หรอกถ้าจะเรียนอ่ะก็คือต้องหาเอาเอาเองก็เราก็เลยออกมาเอ่อหาตอนนั้นก็ไปทำงานไปรับสมัครเขาเรียกว่าไปหาสมัครงานพาร์ทไทม์ ก็ถูกปฏิเสธ ไอ้ไอ้ถูกปฏิเสธไม่เท่าไหร่แล้วปล่อยให้เรารอทั้งวันนะสิมารู้สึกว่าโอ้โหทำไมเขาปล่อยให้เรารอนานมาก แล้วเขาก็ไม่บอกเราว่าเขาไม่รับเราเราก็รู้สึกน้อยนะตอนนั้นก็รู้สึกว่าน้อยนะแต่เราอยากได้เงินต้องมีเงินถ้าไม่มีเงินนี่เราไม่สามารถที่จะมีข้าวกินหรือไปจ่ายค่าหอเรือนเนี่ยมันมันต้องใช้เงินทางนั้นเลยนะตอนนั้นที่เราออกมาอยู่นครปฐมคืออุ้มไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นครปฐมนะไม่มีใครรู้จักเลย แล้วพอดีช่วงนั้นน่ะพี่ที่เขามาสมัครเหมือนกันนะเขาบอกว่าหนูถ้าหนูอยากจะมีเงินมีพาร์ทไทม์มีที่หนึ่งเขารับอยู่นะเขาให้โอกาสไปสิเขาก็ให้อุ้มไปที่ตรงนี้ ตรงนี้คือโอกาสจุดเริ่มต้นของความสำเร็จอุ้มต้องต้องยอมรับว่าณช่วงที่อุ้มเป็นอายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบที่อุ้มเริ่มเรียนปริญญาตรีเนี่ย อุ้มมาทำงานที่เนี่ยสี่ปีเนี่ยอุ้มได้แนวคิดจากท่านนี้อุ้มไม่รู้เมื่อกี้สไลด์คุณไหวตรงกับอุ้มได้ไงแต่อุ้มรู้สึกเอ้ยเออมันท่านมันตระกูลเดียวกันเนาะที่เราได้รับแนวคิดก็คืออุ้มจำคำนี้ของเขาได้พอดีอุ้มไปทำงานที่เจียไต่เนี่ยก็คือลักษณะของงานก็คือไป เอ่อเขาเรียกว่าอยู่ในห้องแลบแล้วก็คอยเก็บเมล็ดพันธุ์สมมติว่าเพาะหนึ่งร้อย โตมาสักเก้าสิบแปดต้นเขาก็จะเอาล็อตเนี้ยขายส่งออกต่างประเทศเราทำหน้าที่คือนับเมล็ดในห้องแลบเนี่ยคือที่ทำงานที่อุ้มไปก็คือที่ตำบลอ้อมน้อยนะไปช่วงบ่ายเรียนเช้าไปบ่าย คุณธนินพูดว่าทุกวิกฤตมักมีโอกาสซ่อนอยู่ขอให้เราทุกคนมุ่งมั่นและตั้งใจเขาเหมือนจะอบรมพนักงานเขาแต่เราเป็นนักศึกษาที่เข้าไปเนี่ยเราได้ยินได้ฟังอยู่เงี้ยตลอด ซึ่งตอนที่อุ้มไปเนี่ย ค่าแรงอุ้มเนี่ยเขาให้อุ้มเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาททำงานสี่ชั่วโมงค่ารถห้าสิบบาท ความอยากได้เงินขอแค่ได้เงินสดใช้เนี่ยถือว่าดีแล้วนะนั่งรถไปทำงานเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นคนนครปฐมหรือเคยมาเที่ยวนครปฐมจะเห็นรถแปดแปดนั่งไปทำงานอำเภอเมืองไปเที่ยวตำบลอ้อมน้อยสามพรานขาไปแล้วขากลับเนี่ยใช้เวลาร่วมประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็คือขับไปขับกลับแต่เสียเวลานานคือต้องตอนนั่งรอ ก็วิ่งวิ่งเขาเรียกนะวิ่งรอบมาตลอดรู้สึกมันเหนื่อย <laughs> ทำงานไปเรียนไปมันก็เหนื่อยเนาะแล้วก็ทำงานได้เงินมาก็เก็บเงินบางส่วนเนี่ยเอาไปค่ารถวิ่งไปหาพ่อกับแม่เดือนหนึ่งจะกลับบ้านครั้งหนึ่งเป็นรถหวานเย็นนั่งรถครึ่งวันนะกว่าจะได้ถึงบ้านบางทีกลับไปเสาร์อาทิตย์เหมือนไม่ได้กลับต้องนั่งกลับมาอีกแล้วต้องนั่งไปมันใช้ชีวิตแบบเหนื่อยตอนนั้นคิดกับตัวเองว่า ถ้าเรียนจบเมื่อไหร่ จะรีบ หาเงินมาซื้อรถซื้อบ้านอันนี้คิดไว้แล้วนะตอนนั้นคิดว่าจะต้องจะต้องทำยังไงให้ตัวเองไม่ลำบากแบบนี้ไม่ใช้ชีวิตแบบนี้ ก็สู้จนทำงานเรียนจบสี่ปีจนเรียนจบได้มาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสร้างอุ้มก็ต้อง ก็รู้สึกดีใจนะที่ให้ความภาคภูมิใจกับพ่อแม่ได้ โอ้ยพ่อแม่อุ้มเนี่ยคุยไปทั่วบ้านเลย คุยไปทั้งหมู่บ้านหลายเดือนมากเลยทั้งคือดีใจอ่ะคือพี่นุ่มภาพนะเด็ก อยู่ในภูเขากะเหรี่ยงมีแต่ป่า ขึ้นมาอยู่นครปฐมสอบได้ที่หนึ่งของจังหวัด สอบกับคนร้อยคนอุ้มติดอันดับหนึ่ง ไม่ได้เส้นนะ สอบเขาได้เป็นเด็กสอบติดได้ ดีใจพ่อแม่ดีใจมากดีใจมากเงินเดือนครั้งแรกคือเจ็ดพันกว่าบาทก็ดีใจดีใจที่มีเงินให้พ่อให้แม่ตอนนั้น รู้สึกว่าทำให้พ่อแม่สำเร็จแล้วเขาเขาภูมิใจที่เราทำได้แล้วเราก็ ใช้เครดิตตอนนั้นเลย ปลูกบ้านครั้งแรกที่นครปฐมอายุยี่สิบห้าเออลืมบอกไปพอดีอุ้มมามีโอกาสได้มาเอ่อมีผัวอยู่นครปฐมเองนะคะ <laughs> ก็คือได้มาเจอพี่เต้ยค่ะเขาเป็นบรรณารักษ์อยู่ห้องสมุดนครปฐมที่ราชภัฏพอดีส่วนตัวตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ไม่มีเพื่อนเนาะทำอะไรก็ขึ้นแต่ห้องสมุดเข้าห้องสมุดเข้าห้องสมุดก็เลยไปเจอกันพี่เต้ยเนี่ยก็เอ่อ อันนี้คือที่อุ้มเจอพี่เต้ยได้เพราะว่าอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่รู้ว่าในที่นี้ใครมี สาวกของแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่หรือเปล่านะอุ้มนี่ชอบมาก ทุกตอนนะอุ้มสามารถเล่าได้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะติดมากตอนนั้นอ่านตลอดก็เลยได้มาเจอกับพี่เต้ยนะคะสามีนะคะ ส่วนตัวพอหลังจากที่เราทำงาน ตอนนั้นอุ้มก็คิดว่าจุดเปลี่ยนของอุ้มมันก็น่าจะมีแค่นี้แหละก็คือทำงานหาเงินหาเงินแต่สุดท้ายมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเข้ามาคืออุ้มมาเข้าโรงพยาบาลสุขภาพตอนนั้นแย่มากอ้วนสิวเคอะคือมันเครียดลักษณะงานที่อุ้มทำเนี่ย อุ้มเนี่ยประสานงานรับนโยบายจากกระทรวงสาธารณสุขมาลงแปลเป็นแผนยุทธศาสตร์แล้วก็เอาไปมอบให้กับแพทย์พยาบาล ไปปะทะกับบุคลากรอาวุโสกว่าที่เขามีวุฒิภาวะอีโก้สูงกว่านี่ต้องขอบอกเลยทำให้อุ้มเนี่ยประสานงานยากมากได้งานไปข้างหน้าเนี่ยยากมากเครียดทำอะไรก็โดนตาม เค พี ไอ แล้วเราก็ทำงานกับคนสิ่งที่อุ้มทำอยู่ตอนนั้นคืออุ้มอดทนอุ้มทำงานประจำเบ็ดเสร็จตลอดเนี่ยคือใช้เวลาแปดปีในการทำงานประจำแล้วเอาเงินส่งให้ที่บ้านที่บ้านไม่รู้ปัญหานี้อุ้มไม่เคยเล่าให้เขาฟังอุ้มไม่เคยเล่าปัญหาที่อุ้มอยู่นครปฐมให้พ่อกับแม่อุ้มฟังเลยอยากให้เขารู้สึกว่าไม่ต้องห่วงอุ้มสบายดีอุ้มสู้อุ้มไหวจุดเปลี่ยนก็คือเข้าโรงพยาบาลที่บอกปวดท้องน้อยหนักมากฉี่เป็นเลือดถ้าภาษาบ้านอุ้มจะเยี่ยวเป็นเลือดนะนอนโรงพยาบาลนครปฐมสองอาทิตย์ถูกตามงานโดนตำหนิต้องขออภัยถ้าอุ้มพูดไม่เพราะนะคะพอดีว่าภาษาหรือสำเนียงอาจจะเป็นอรรถรสนะคะพอดีอยากจะเล่าให้ฟังเนาะตอนที่นอนโรงพยาบาลถูกตามงานเนี่ยสิ่งที่อุ้มคิดก็คือมันมีคำพูดอยู่สองคำพูดที่เขาไม่ควรคือพ่อแม่ก็ไม่พ่อแม่ก็ไม่เคยพูดกับเราแต่แต่เขาพูดกับเราก็คือในผู้บังคับบัญชาเราเนี่ยนะก็คือขออนุญาตพูดนะเป็นที่อะไรไปตายซะไปคือเขาอะมาทวงงานเราเราไม่มีให้เราก็รับพี่หนูนอนโรงพยาบาลอยู่เดี๋ยวหนูกลับไปทำให้มึงนี่ใช้ไม่ได้เลยมันมีคำพูดเยอะมากแต่สองคำเนี้ยอุ้มรับไม่ได้ก็เลยเครียดตอนนั้นเครียดสะสมรู้สึกว่าเออเราเนี่ยไม่มีคุณค่าพวกพี่ว่าเราโดนแบบนี้ทำยังไงกันบ้างถ้าเราโดนจะตามยังไงกันบ้างตอนนั้นเนี่ยอุ้มก็ทำงานจริงๆไม่อยากร้องไม่เราไม่อยากจะพูดนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องผ่านมาแล้วอุ้มคิดแค่ว่าอุ้มไม่น่าเอาตัวเองมาอยู่ตรงเนี้ยไม่น่าเอาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ไม่เคยโกรธคนที่พูดว่าเรานะเขาจะเมนมาเขาจะแบบเขาก็พวกเขามาหรือเปล่าวะเขามาลงที่เราแต่เราเนี่ยไม่น่าเอาตัวเองมาอยู่ตรงเนี้ยคิดก็คิดกับตัวเองก็เริ่มคิดแล้วเออทำไงดีวะอ่าทำงานดีคนเห็นไม่มากทำงานป้าหาดกวนมากที่นี้เห็นงานก็ไม่เคยเงินก็ไม่เคยบอกส่งต่างชาติว่าเราเลือกเลือกที่จะปลูกบ้านอุ้มต้องอยากว่าอุ้มเลือกทางผิดที่อุ้มปลูกบ้านใช้ชื่ออุ้มนะบ้านหลังเนี้ยใช้ชื่อเนี่ยบ้านที่อุ้มนั่งพูดเนี่ยคือบ้านทำงานแปดปีลืมพ่อแม่ไปเลยลืมไปเลยทำงานหนักมากช่วงนั้นสุขภาพแย่ลงก็เลยคิดว่าเอาไงดีวะอ่าทำไงดีตอนนั้นคิดไม่คิดว่าจะเปลี่ยนงานต้องเปลี่ยนมันมีคำคมหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังก็บอกว่าวันนั้นคิดเริ่มคิดถึงพ่อแม่นะวันตอนนี้ก็โดนเขาด่าเนี่ยนึกถึงพ่อแม่ทำไมโดนด่าเนี่ยไม่คิดถึงแม่ก็นึกในใจกูนี่แม่ด่าตัวเองเขาบอกว่าพ่อแม่เนี่ยเวลาหิวข้าวเขายังหุงข้าวเผื่อเราแล้วเราทำไมไม่คิดถึงเพื่อเขาบ้างไม่คิดถึงเพื่อเขาบ้างคิดย้ำนะนี่คือภาพที่อุ้มปริ้นออกมา ก็เป็นภาพที่แม่เขามานั่งรออุ้มกลับบ้าน แต่อุ้มยังกลับไม่ได้แกแอบถ่ายไว้ ก็เลยปิ้นมาเตือนใจว่าเออ ต้องรีบสำเร็จยังไงก็ต้องรีบสำเร็จ ในงานประจำให้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเพดานรายได้ของอาชีพนักวิชาการสาธารณสุขเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นกว่าบาทหรือ ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น แล้วแต่ตำแหน่งแต่ต้องใช้ระยะเวลาเกือบ สิบถึงยี่สิบปีสามสิบปีแล้วอุ้มอ่ะไม่อยากเป็นแบบนั้น ต้องการเคลียร์หนี้บ้านให้เร็วต้องการช่วยพ่อแม่ละตอนนั้นคิดอย่างนี้อย่างเดียวเอาไงไม่ให้ได้เงินไม่สนใจโปรไฟล์ต้องเรียกว่ารายงานประจำอุ้มอ่ะมีรถประจำตำแหน่งมีเขาเรียกอะไรดีวะไปไหนเนี่ยไประดับโรงพยาบาลเนี่ยมีรถพาไปคือดูดีอ่ะคืออุ้มดูดีมากบอกเลยดูดีสุดๆแต่ไม่ work ก็จุดเป็นที่สามมองหาโอกาสใหม่ก็มาเจอกับกลุ่ม cover ต้องยอมรับว่าเวลาที่อุ้มคิดอะไรไม่ออกอุ้มจะเข้าร้านหนังสืออันนี้ไม่รู้ส่วนตัวนะส่วนตัวอุ้มมาเป็นแบบนี้ที่บ้านไม่มีไฟฟ้าทำอะไรได้ก็คืออ่านหนังสือมันเลยติดนิสัยมาเงี้ยอันนี้ต้องขอขอบคุณความความที่บ้านเราเป็นแบบนั้นความที่เราไม่มีเราเลยได้นิสัยใหม่ๆเข้ามาอุ้มมองแบบนี้อุ้มคิดแบบนี้ที่อุ้มเข้าร้านหนังสือเพราะอุ้มมองว่าในอินเทอร์เน็ตมันมีข่าวข้อมูลเท็จข้อมูลอะไรอุ้มไม่รู้แต่ในหนังสือมันมีบรรณารักษ์กรองงานมันทำให้เราอะชอบอ่านในหนังสือมากกว่านี่หลักคิดของอุ้มนะ เสร็จแล้วมันก็มีคำถามหนึ่งคืออุ้มไปเจอหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือของคุณทอมนี่แหละค่ะรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังมีคำถามหนึ่งที่เขาพูดอยู่ในหนังสือบอกงานที่ทำอยู่เนี่ยเราต้องการหรือเปล่าให้สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าโอ้โหไม่เคยมีใครถามคำนี้กับกูเลยตลอดที่ทำงานมานี่ขออนุญาตพูดกูมัน มันไม่มีใครถามจริงๆเออแต่หนังสือพอเราอ่านเรากลับได้เห็นบางคำที่มันเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะอุ้มไม่ได้ ไม่ได้อะไรจากตรงนั้นแต่แล้วงานมันให้แล้วอุ้มก็คิดตลอด ก็เลยตามหาพี่ทอมแล้วพี่ทอมเนี่ยคือต้องตามต้องตามหาในใน Facebook ในในไลน์ในอะไรเอ้ยใน Facebook แล้วเขาก็แนะนำมาให้เจอกับพี่ใหม่ตอนนั้นพี่ใหม่ก็มาสภาพอันนั้นตอนนั้นพี่ใหม่น่าจะเป็นประมาณเจ๊กไม่ก็เอาความลีนอุ้มเข้าใจว่าพี่ใหม่คือผู้หญิงพอลงมาเป็นผู้ชายอือหือพี่ใหม่ตอนนั้นคิดว่ากูจะอยู่กับทีมนี้ใช่ไหมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคืออยากจะฟังข้อมูลว่ามันคืออะไรเพราะว่าเขาบอกเขาช่วยคนที่มีรายได้หลักแสนนะมามากกว่าสิบคนในหนังสือถ้าใครไปอ่านรู้ก่อนตอนนี้จะรู้ว่าเขาพูดไว้แบบนี้เราก็เลยเฮ้ยเราอยากเดี๋ยวอยากเราอยากรู้ไม่รู้จักกันมาก่อนพี่ใหม่ก็เป็นคนหนึ่งที่เอ่อตลอดห้าปีร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอดก็ต้องยอมรับว่าเออทนกันมาจริงๆนะไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ด้วยพอมามาดูโปรไฟล์แล้วเออเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันในราชภัฏก็โอเคเราก็ คุยง่ายแล้วตอนนั้นที่อุ้มเริ่มต้นทำธุรกิจเลกาซี่บอกเลยว่าไม่ได้เริ่มง่ายเพราะว่าแฟนไม่เห็นด้วยคือพีเตอร์เนี่ยไม่เห็นด้วยเลยบอกว่าคุณทำงานราชการดีๆอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมาวิ่งขายของคืออุ้มก็พูดเขาคำหนึ่งนะมันเป็นคำหนึ่งอุ้มก็กล่าวว่า เงินเดือนที่อุ้มได้เนี่ยจาก เจ็ดพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ในงานประจำที่อุ้มทำเนี่ยนะทำงานจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์ที่อุ้มว่าง เย็นสี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มอุ้มก็ว่าง อุ้มว่าอุ้มเอาเวลาเนี้ยมาทำงานเพิ่มดีกว่าแล้วเงินเดือนของอุ้มอ่ะมันเฉพาะจ่ายค่าบ้านค่ากินอยู่แล้วสองคนแต่พ่อแม่อุ้มอ่ะไม่ได้เงินเลยตลอดอุ้มแม่งลืมไปแล้วว่าเขาเคยป่วยเขาเคยเข้าโรงพยาบาล อุ้มบอกเขาว่าอุ้มขอทำอย่าขัดสองอุ้มทำธุรกิจที่นครปฐมไม่รู้จักใครไม่มี connection คนในสายงานราชการก็ไม่มีใครสนับสนุนให้เรามาทำแบบนี้อยู่แล้วอุ้มก็เริ่มต้นจากการที่ มันมีคำหนึ่งที่หมายบอกว่า รายชื่อมันคือเขาเรียกว่าตัวเราเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนต้องดูแลตัวเองให้ดีแล้วเราจะมีคนเริ่มทักแล้วเราก็เริ่มที่จะไปแนะนำคนได้ความรู้เนี่ยมันสำคัญอุ้มอยู่ในสาธารณสุขก็จริงแต่อุ้มไม่เคยรู้เรื่องการลดไขมันเอาเข้าใจปะคือเป็นอยู่ในวงการแต่ไม่รู้เรื่องลดไขมันนี่แหละมันทำให้อุ้มรู้สึกเออกูยังโง่อีกตั้งเยอะนี่หว่าต้องมาเรียนรู้ก็เลยพยายามตั้งคำถามให้ฉลาดเพราะว่าการตั้งคำถามให้ฉลาดคือโอกาสเปลี่ยนชีวิตนะคะตัดสินใจลาออกเมื่อปีหกสิบนะคะเดือนเมษายนไม่บอกที่บ้านตอนนั้นกลัวพ่อแม่รับไม่ได้ ถ้าบอกไปตายห้าแม่ก็เพราะว่าเครียดตายเลยเงินก็ไม่ได้ให้เขาไม่เอาดีกว่าไม่บอกพยายามทำงาน พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะค่อยๆสเกลคือต้องยอมว่าอุ้มมาเป็นคนชั้นล่าง เป็นคนชั้นล่าง <laughs> ถ้าเป็นคนชั้นล่างนี่คือเหมือนถ้าอินเดียคืออะไรนะไม่ต้องพูดถึงมันคืออยู่ชั้นล่างเลยแต่อุ้มค่อยๆไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาอุ้มพยายามดูแลตัวเองนะคะแล้วก็กินเอาตรงๆอุ้มอ่ะไม่ได้มีเงินเยอะตอนเริ่มต้นค่อยๆจัดเงินกิน วันนี้อุ้มยังบอกกับทีมงานเลยว่าพี่พี่หนูหนูต้องจัดสรรเงินเยอะมากเลยหนูขออนุญาตกินกินค่อยๆกินพยายามดูแลตัวเองทีมงานบอกว่าทำไม ทำไมเขาก็มีคงมีคำถามแบบอุ้มบอกเลยว่าตอนเนี้ย จนถึงสิ้นปีเนี้ยจะดูอุ้มใหม่อุ้มจะสวยกว่านี้ <laughs> อุ้มจะไม่เป็นแบบนี้นะคะแล้วแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะจะลดคำสบประมาทเรื่องหุ่นให้ได้แล้วอีกอย่างอุ้มมาอุ้มก็ลดมาได้ตั้งเยอะแล้วอุ้มรู้สึกว่าอุ้มโอเคอุ้มทำธุรกิจแล้ว แล้วอุ้มก็เริ่มมีความรู้แล้วที่ที่เหลือคือเรื่องหุ่นอุ้มเข้าใจเรื่องนี้ดีทุกอย่าง เข้าใจดีทุกอย่างเรื่องนี้นะเรื่องหุ่นต้องเปลี่ยนนะคะอีก step หนึ่งเท่านั้นถึงทำให้อุ้มเติบโตได้อีกนะคะก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจัดเวลาเรียนรู้ค่ะทุกคอร์สที่มีโอกาสถ้าเมื่อก่อนจะเป็นออฟไลน์เนี่ยอุ้มจะเข้างานทุกอย่างอุ้มอยากรู้ข้อมูลอะไรที่มันทำให้อุ้มรู้เพิ่มขึ้นอุ้มจะเข้าไปฟังอุ้มจะจัดเงินบางส่วนนั่งรถไปนั่งซื้อบัตรอะไรเนี่ยอุ้มจะจัดเงินแล้วอุ้มก็เอาตัวเองไปเรียนรู้เพราะอุ้มรู้สึกว่าคอร์สที่ทาง Legacy จัดให้เนี่ยมันมีข้อมูลอัปเดตอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่ฟังสักสองสามอาทิตย์รู้ไหมเหมือนโง่ไปเลยอ่ะพูดเลยเขาไม่รู้เรื่องอ่ะแม้กระทั่งลิงก์แม้กระทั่งสื่อรอบ intro อะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งสินค้าที่เขาตอนนี้ Legacy เขาจัดเป็นรายสัปดาห์วันอังคารวันพุธอุ้มก็เข้าฟังแล้วก็ชวนคนที่เป็นสมาชิกหรือคนที่เป็นคนที่มากินกับเราเข้าฟังด้วยคือมึงรู้ไปพร้อมๆกูเลยจะได้ไม่ต้องถามกูเยอะเพราะเป็นคนเอาตรงๆนะว่าพูดไม่รู้เรื่องแต่พยายามพูดให้ได้ ไม่เป็นไรค่ะพูดได้เหมือนกัน <laughs> ก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะจนเราสามารถที่จะเริ่มประสบความสำเร็จนะคะสิบสี่ day challenge อุ้มก็ทำดูแลตัวเองนะรถก็ไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ก็เริ่มดีขึ้นค่อยๆเปลี่ยนไปก็เชื่อว่าทุกครั้งที่เราตั้งใจคนก็มองเห็นแหละ นะคะ แต่ก็มีเคสอยู่ประมาณสองเคสที่อุ้มประทับใจอยากจะแชร์วันนี้นะคะก็คือเคสแม่ลูกสองนะคะใช้รีบอนแบบไม่ออกกำลังกายก็คืออ้วน fat ประมาณสามสิบแปดตอนนี้ใช้ไปหนึ่งเดือนเหลือสามสิบสี่โอ้โหว้าวมากจุดนี้นะคะเป็นจุดเดียวที่ทำให้มีผลลัพธ์มีคนทักใช้ดีและบอกต่อเกิดขึ้นสามสิบครอบครัวพี่เชื่อไหมสามสิบครอบครัวซื้อของโดยที่ไม่ผ่านอุ้มไม่ผ่านใครคือเขาสั่งไปทางที่เออ Legacy เลยรายได้คะแนนขึ้นมาแบบโอ้โหอลังการงานสร้างมากต้องประทับคือเรียกว่าประทับใจจุดนี้จริงๆคือมันเหมือนเราใช้ระบบทำงานแล้วอะเราแทบไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปวิ่งไม่ต้องไปอะไรบางคนอาจจะบอกเฮ้ยถ้าใครติดตาม Facebook อุ้มจะพบว่าอุ้มเนี่ย ไม่ค่อยมีรูปถ่ายรูปดูอลังดูเอาตรงๆนะคืออุ้มอยากมีภาพนั้นแต่เอาเข้าจริงทุกวันเนี่ยอุ้มพยายามผลักคนของอุ้มหรือแม้กระทั่ง user แม้กระทั่งทีมงานเข้าระบบ อุ้มเอาตัวเองเข้าไปแตะน้อยมากเลยเพราะอุ้มต้องการหยุดแล้วมีรายได้อุ้มสี่สิบเนี่ยอุ้มอยากมีรายได้ที่แบบเสถียร อุ้มเห็นพี่ใหม่อุ้มเห็นคุณเต้อุ้มเห็นพี่หวายอุ้มเห็นทุกคนที่เป็น sideline ที่เขาหยุดแล้วเขาแบบเขาโอเคอุ้มอยากมีแบบนั้นแล้ววันนี้อุ้มเลยเริ่มถักทอตอนนี้อุ้มอายุ สามสิบสาม ก็น่าอาจจะแก่ไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะอุ้มเปลี่ยนได้นะคะสามสิบสามอุ้มคิดว่าถ้าสี่สิบอุ้มก็น่าจะ สบายแล้วพ่อแม่ครอบครัวอุ้มนะญาติพี่น้องลูกหลานเล่นอุ้มนะไม่ไม่น่าเป็นมาเป็นห่วงอีกเคสหนึ่งค่ะก็คือท่านอาจารย์ธนบดีเป็นคนที่ไม่รู้จักอยู่ระยองนะเป็นลูกค้าที่ดูเอ่ออุ้มดูแลอยู่นะคะ fat นะคะจากสี่สิบสี่ตั้งต้นนะคะตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบกว่าพี่เชื่อไหมคะว่าเคสนี้ทำให้เอ่อเขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกว่าทำให้คนแถวนั้นนะคะกินใช้ตามท่านนะแล้วก็ท่านเนี่ยตั้งใจมากเป้าหมายของท่านคือเก้าสิบจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ยังใช้รีบอลมาตลอดและเป็นจุดที่อุ้มเป็นเอ่อดูแลจุดที่เขาเรียกว่าอายุเอ่อเรียกนะอ่า fat เนี่ยเยอะสุดแล้วก็ต้องขอบคุณท่านมากวันนี้ท่านก็เข้ามาฟังกับพวกเราด้วยนะคะจุดนี้ก็อุ้มก็หวังจะไปขยายต่อนะคะอยู่ที่ระยองนะคะเป็นทีมงานที่ระยองนะคะเป็นสายเลือดอุ้มเองนะคะ ก็เคล็ดลับง่ายๆค่ะสามละสามเรื่องนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะศึกษาข้อมูลอะไรที่ไม่รู้ว่าอย่าปล่อยตัวเองโง่นานนะคะพยายามถามถามเถอะไม่ต้องไปสนใจ upline ว่าจะเบื่อไม่เบื่อต้องถามถ้าถามแล้วทำแล้วก็มาทำด้วยไม่ใช่ถามแล้วก็ไม่ทำแล้วก็ถามทำไมก็ไม่รู้บางทีคนตอบก็เหนื่อยจะตอบอันนี้อุ้มส่วนตัวอุ้มเคยเป็นนะคะอุ้มถามพี่ใหม่ตลอดพี่ใหม่ก็เออมึงทำด้วยนะอุ้มอะไรเงี้ยแล้วก็จดสถิติค่ะใช้สื่อให้ดีนะคะพยายามศึกษาข้อมูลเพราะตอนนี้สื่อมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนและอัปเดตตลอดเวลาอุ้มมองว่าสื่อทุกครั้งเนี่ยตอนนี้ใช้เยียวยาได้เลยนะคะปีต่อปีได้นะคะ ผลความสำเร็จค่ะเขาบอกแล้วเขาบอกแล้วว่าชีวิตที่พอเพียงแต่อุ้มก็ไม่อยากกินแกงเลียงไปตลอดชีวิตนะคะก็ความอดทนนะคะสู้มาเนี่ยห้าปีรายได้ณปัจจุบันที่เดือนที่เราที่รับมาเนี่ยคือ หนึ่งแสนสามร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ โอเวอร์ออล ของอุ้มนะคะอันนี้คือยอดของเดือนที่ผ่านมานะคะ จากห้าปีจาก member ขึ้นสู่ Ruby Director รายได้ หนึ่งแสน บาทพวกพี่ว่าคุ้มไหมคะ ถามก่อนเทียบกับอะไร ถ้าอุ้มนะในมุมอุ้มห้าปีเทียบกับอุ้มทำงานอยู่ที่บ้านในไร่อ่ะห้าปีอ่ะอุ้มว่ามันเร็วมากทุกวันนี้ญาติพี่น้องครอบครัวแวดล้อมอุ้มที่หนองปือรายได้ยังไม่ขนาดอุ้มนะ แล้วต้องยอมรับว่าแต่ละจุดเนี่ยเขาก็เป็นจุดที่ ยังทำงานเหมือนเดิมอยู่ส่วนงานประจำห้าปีไม่ต้องพูดถึงเร็วมากสำหรับอุ้ม อุ้มเทียบสองอย่างเนี่ยอุ้มว่าอุ้มคุ้มแล้วอุ้มบอกเลยว่าอุ้มยอมเหนื่อยถ้าเหนื่อยแล้วเหนื่อยถ้าเหนื่อยฟรีอุ้มไม่เอาถ้าเหนื่อยแล้วมันคุ้มอุ้มเอาอุ้มไม่ชอบเล่นๆกับชีวิตบอกเลยไม่ชอบเล่นๆกับชีวิตมันเสียดายเวลาพ่อแม่ไม่ไม่มารอกับเราตอนที่ได้เมื่อเดือนที่แล้วโทรไปพ่อเล่าให้พ่อกับแม่ฟังเขาไม่ได้เชื่ออุ้มเลยโอนให้เขาไปหนึ่งหมื่นบาทบางคนบอกเอ้ยมึงได้ต้องเป็นแสนให้หมื่นหนึ่งหมื่นนี่คือให้แบบไม่ได้เอากลับเอาหมื่นเอาไปเลยเอาไปใช้เลยแม่อุ้มเชื่อว่าตอนเนี้ยพ่อแม่อุ้มเนี่ย ข้าวก็ปลูกเองปลาก็หาเองหมูเมื่อกาไก่ไข่เลี้ยงเต็มเล้าหมดไม่จำเป็นต้องใช้เงินแต่เงินมือนึงเนี้ยให้เก็บไว้เอาไว้ใช้เวลาอยากกินอะไรที่มันไม่ได้ซื้อกินในนั้นได้ก็หาซื้อเอาอันนี้อุ้มก็อยากให้เขาก็เชื่อว่าน่าจะให้ได้ตลอดไปเพราะตั้งใจจะทำธุรกิจให้เติบโตมากกว่านี้นะคะนำพาทีมงานและผู้บริโภคให้เกิดเติบโตในไลฟ์นะคะความสำเร็จนอกจากรายได้แล้วเนี่ยอุ้มก็ยังได้เที่ยวฟรีต่างประเทศเจ็ดประเทศอีกนะคะก็คือพาสปอร์ตเล่มแรกของอุ้มนะคะอารมณ์ตอนนั้นบอกเลยว่า นอกจากมันเหมือนเรากินนิวติโปอร่อยอร่อยแล้วเรามาได้เล่มพาสปอร์ตอะคือแบบโอ้โห สุดยอดไปเล่าให้พ่อแม่ฟังเขาก็ยังไม่เชื่อเขาบอกโม้หรือเปล่าไปโดนเขาหลอกแม่ไม่เป็นไร ลุงก็ไปเที่ยวไปเที่ยวกลับมาบนเรื่องความที่ทางนู้นนะมันไม่ได้มีเขาเรียกว่าโซเชียลอะไรเยอะเขาไม่เคยได้มารู้ภาพแบบนี้อุ้มนะ วันนี้อุ้มก็อยากจะบอกกับคุณเต้ว่าอุ้มไม่อยากได้ลิงก์เนี้ยมากลิงก์ที่อุ้มพูดเนี่ยไปเล่าไปส่งให้แม่ให้พ่ออุ้มอยากให้เขาได้รู้ว่าเออที่อุ้มที่อุ้มเลือกงานแบบเนี้ยเลือกงานเนี้ยเพราะอุ้มเห็นปลายทางชีวิตมันคุ้มไม่อยากให้แม่เขารังเกียจหรือรู้สึกว่าไม่ดีกับงานที่คือเขามีภาพกับข่าวที่เขาเสพว่ามันเป็นงานหลอกคนอุ้มบอกไม่ใช่ ขอเวลาพิสูจน์ก็เนี่ยคือพาอุ้มไปเที่ยวกับ sideline เที่ยวกับพี่ๆเที่ยวกับ upline อุ้มนะคะก็บรรยากาศดีมากส่วนตัวค่ะปีนี้ทริปฟรีลอนดอนอังกฤษนะคะไงอุ้มก็ต้องต้องตั้งเป้าจะไปนะให้ได้นะคะเพราะว่าส่วนตัวอุ้มชอบแฮร์รี่พอตเตอร์มากอยากจะไปตามรอยที่ออกฟอร์ดแล้วก็อังกฤษนะอุ้มเชื่อว่าเด็กบ้านนอกอย่างอุ้มเนี่ยสามารถทำได้นะคะเขาบอกว่าวิ่งหาโอกาสตลอดเวลาไม่ปิดโอกาสให้กับตัวเองถ้าไม่ทำตลาดรีบอร์นชีวิตอุ้มแม่จะคิด ขนลุกอะ ไม่รู้ว่าทำเงินหายไปกี่กี่แสนแล้วอะคิดดูดิแล้วเงินจะเอาที่ไหนมาผ่อนบ้านนะงานก็ออกมาแล้วคือต้องยอมว่าต้องอดทนให้ได้จริงๆนะอยู่ตรงนี้แล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอย่าเล่นเล่นกับชีวิตนะคะเป้าหมายนะคะอย่างที่บอกค่ะอยากคลิปส่งคลิปวันนี้ให้พ่อแม่ดูพ่อแม่หนูทำได้แล้วนะดูด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะโชคดีที่อุ้มตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองนะโชคดีที่อุ้มคว้าโอกาสโชคดีที่อุ้มไม่หยุดเรียนรู้ พ่อแม่ไม่ใช่ยาคูนะคะรีบกตัญญูก่อนหมดอายุโชคดีที่รีบอร์นอุ้มพนารายจันทรสวัสดีค่ะ
สุดยอดสุดยอดครับ ฟังแล้ว ชื่นใจมากๆนะครับ ใครประทับใจ ที่คุณอุ้มแชร์ บางคนเมื่อกี้ผมแอบดูนะครับมี ปาดน้ำตากันเลยทีเดียวนะครับปรบมือกดแปลให้คุณอุ้ม เยอะๆหน่อยนะครับประทับใจมากๆ